วันนี้อยู่ที่ร้านยาง CG ศูนย์ สี่ร้อย ครับ
แล้วเราจะไปไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูโชว์รูม byd ของน้องชายเรา
น้องชายเรา
ใช่
จริงๆเราเคยอยู่ในบริษัท byd โดนตัดออกโดนตัดสิทธิ์ออกเย้ มันมีอะไรบ้างเฮีย byd
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูนะว่า byd มีอะไร
มันมีอยู่สองรุ่นน่ะ Dolphin กับแอตโต้
ออโต้ ครับผม
แอตโต้ไม่ใช่ออโต้
ออโต้
แอตโต้
แอตโต้
แอตโต้สาม
แอตโต้สามนะครับ
เขาขายอะไรนะรถไฟฟ้า
ก็ขายรถไฟฟ้า
อ๋อ
รถไฟฟ้า byd เป็นรถไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของจีน
ขายดีไหม
ขายดีมากตอนนี้
เหรอ
ยอดขายถล่มทลายครับผม
เบิกไปใช้สักคันได้ไหม รออยู่
รออนุมัติอยู่ครับ
แอตโต้สามตัวนี้น่าจะเป็น extended range สี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรสองร้อยสี่ม้า โคตรดีอ่ะ
น่าใช้มาก
วันเปิดตัววันแรกอ่ะเหมือนกับเปิดตัว iPhone เลยนะตอนนั้นอ่ะ
เกิดการแย่งชิง
มีคนมารอรถตั้งแต่ห้าทุ่มของวันก่อนหน้าเปิดตัวปีนึงแล้ว
แปดเดือนที่แล้วแปดเดือนที่แล้ว
ปีหนึ่งแล้ว
เดือนธันวาปีที่แล้วแปดเดือนเก้าเดือนนี่เอง
เออเดือนธันวาคมปีที่แล้ว อืมอืม
ยอดขายถล่มทลายขายดีขนาดนี้
คุณขายไปน้องชายผมขายไปกี่คันแล้ว
ออโต้น่าจะประมาณ
แอตโต้
แอตโต้เหรอครับแอตโต้ประมาณพันพันสี่ร้อยพันห้าร้อยคัน
บ้าสองพันคันแล้ว
เอาเหรอโอ้โหผมไม่ค่อยได้ติดตามแล้วผมดูแลร้านยางรถยนต์
เออ สองพันคันแล้วเออ เขามีสีอะไรบ้างขาว
ขาวเทา
เทาเขียว
เขียวแดงฟ้า
แดงน้ำเงิน
อ่า
เซลล์ไม่ค่อยทำงานอะเซลล์อะ นั่งเล่น
ไล่ฟังหน่อยไล่คุณแจ๊ดฟังหน่อยรถมันน่าใช้ไง
รถอะไรขายดีรถอะไรขายดี
อ่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็น Dolphin ครับ
อ่า
ดอลฟินอย่างเดียว
ถ้าช่วงนี้ก็คือรถคนจะจอง Dolphin เยอะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวใหม่
เหรอ
แล้วก็ในวันที่
อ๋อ
ยี่สิบแปด กันยานี้ก็จะมีงานเปิดตัวซิลที่โชว์รูมประดิษฐ์มนูธรรมครับ
เหมือนนัดเลยเหมือนนัดกันมาเลย
ใช้ได้ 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 ถ้าถ้าคนดูให้มาดูให้มาหาเซลล์ชื่ออะไร
อ๋อให้มาหาเซลล์ชื่อเบสได้เลยครับ
เบสเบสเบสอย่ามานะ แต่คนนี้ดีคนนี้ดีดูแลลูกค้าดีด่าตลอด ลูกค้าด่าตลอด แต่มาหาน้องได้นะครับ
เบสเบสเตอรี่มันดีไง
แบตเตอรี่ของ byd ก็ข้อดีกว่ายี่ห้ออื่น ถ้าก็คือจะเป็นอายุการใช้งานครับ แล้วก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวกว่า cycle เยอะกว่า ถ้าเหมือนตัวรุ่นออโต้อย่างนี้แบตเตอรี่ขั้นต่ำก็คือ สิบห้า ปีหรือ หนึ่งล้านกิโล
ร้อนไหมแบตอ่ะ
อืม
แบตไม่มีความร้อนต่อให้เจาะต่อให้ก็ไม่มีประกายไฟหรือว่าระเบิด
อืม
ใช่ครับ ที่มันปลอดภัยกว่าค่ายอื่น แล้วก็อายุงานใช้งานยาวกว่า
อืม แอตโต้เขาแถมไอ้ wall charge จ้ะ
แอตโต้แถม wall charge ครับจะเป็น wall charge ตัวนี้เลยครับ ติดตั้งฟรีวงจรที่หนึ่งถ้าวงจรที่สองก็จ่ายเพิ่ม เก้าพัน บาทครับ
อืม
เอ้ยทำไมดอลฟิน ไม่แถมอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าถ้าตอนแรกราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เขาก็แถมครับ แต่เขาลดไปแสนหนึ่งแล้วก็เขาเลยตัดออกไปครับแต่ลด
อ๋อเลยไม่แถมแล้วอ๋อ
อ๋อ
ไปตั้งแสนหนึ่งแล้วก็คุ้มกว่าครับ
หมายถึงว่าถ้าซื้อแอตโต้แถมอันนึงถ้าซื้ออันที่ซื้อ wall charge อันที่สองเพิ่มเนี่ย เก้าพัน กว่าบาทเองเหรอ
หมายถึงวงจรที่สองครับก็คือ
วงจรที่สองอ่ะ
ในการติดตั้ง wall charge มันจะมีวงจรที่หนึ่งกับวงจรที่สอง วงจรที่หนึ่งก็คือเขาจะติดตั้งให้ฟรี ส่วนวงจรที่สองมันจะเป็นการเดินสายเมนเส้นใหม่ออกจากมิเตอร์มาหาตัว wall charge โดยตรง โดยไม่ผ่านเบรกเกอร์คัทเอาท์ในบ้าน
อ๋อ
ไม่ยุ่งกับไฟบ้านมันจะแยกออกจาก
อ๋ออันนั้นเพิ่มอันนั้นเพิ่มอ่าโอเคให้ให้ให้ความยาวสายไฟเท่าไหร่
อืม
สิบห้า เมตรครับ
สิบห้าเมตรโอเค
ถ้าเกินเมตรละสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
อืม
แพงไหม
ก็ไม่ถือว่าแพงไม่ไม่ถือราคาทั่วไปครับ
เออ โอเคโอเคจะได้
สนใจติดต่อเซลเบส
เซลเบส
เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ
ติดต่อได้เลยครับ
แต่ที่นี่เรามีเซลล์เยอะมากประมาณร้อยกว่าคน แย่งกันขายตก ที่นี่มีเซลล์ร้อยกว่าคนนี่ขายรถกันคนละประมาณ สามสี่ คันนะคูณเอาแล้วกันเดือนกี่คัน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นโชว์รูมเบอร์หนึ่งนะโชว์รูมน้องชายเราเนี่ย
อืมเกือบหนึ่ง
เกือบหนึ่ง
เกือบหนึ่งเฉย
ตามมาครับที่นี่มี Body and Paint ด้วยนะครับ
ไอ้ทั้งหมดของเรามีกี่ที่นะ
โชว์รูมเรามีสามที่ครับ
เหรอ byd เรามีสามที่เลยเหรอ
byd เรามีสามที่คือ
ที่ไหนมั้ง
เรามีเลียบทางด่วนรามอินทรา
อะไร
สองสองอะไร
ลำลูกกา
ลำลูกกาแล้วก็รามคำแหงครับผม
อืม
แล้วก็แต่ทุกที่ของเราเนี่ยมีศูนย์ service แล้วก็ Body and Paint ครับผมซ่อมสีและตัวถัง
เราเราอยู่เราอยู่ที่แบบ รอเรือกับรอลิงนะ เรียบด่วน
เลียบด่วน รามคำแหง
รามคำแหงลำลูกกา
ลำลูกกา
อืม
ถ้าเกิดมีรามอินทราด้วยจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว ทำไม่ทันแล้วคุณโจ อ่ะไป ศูนย์บริการเราค่อนข้างกว้างนะจัดว่า
ศูนย์บริการเราเนี่ยครับมีทั้ง service เปลี่ยนถ่ายระบบของเหลวที่ใช้กับมอเตอร์นะครับไม่ว่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ย ทางศูนย์เราทำได้ครบหมดเลย ภายในศูนย์เราหมดเลยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งบางศูนย์เนี่ยยังไม่มีเครื่องถ่วงล้อเครื่องตั้งศูนย์อะไรเงี้ยแต่ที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 ่
อืม
CG เราเนี่ย
ครบ
มีนะครับผม
อืมเดือนหนึ่งรถเข้ากี่คันคุณโจรู้ป่ะเนี่ยได้ข่าวมาที่นี่เขามี รถเข้าใช้ศูนย์บริการเดือนประมาณสามร้อยกว่าคันนะ
ต่อสาขาเหรอครับ
ต่อสาขาเฉพาะสาขาเนี้ยสามร้อยกว่าคัน
อ๋อสามสาขา
สาขาอื่นก็ สองร้อยกว่าคันนะ
เกือบเกือบเดือนละเจ็ดแปดร้อยคันต่อเดือน
ใช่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 
เป็นเป็นเป็นธุรกิจที่น้องชายเราทำอยู่แล้วแบบดีมากครับ
ดีมาก
ตอนนี้ออโต้เนี่ยครับเริ่มเข้ามา service สี่หมื่นโลห้าหมื่นโลเนี่ยเริ่มเข้ามาให้เห็นเยอะนะครับ
เยอะสุดนู่นแปดหมื่นโลแล้วมั้ง
แปดหมื่นโลมีคนใช้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้ยิ่งใช้เยอะยิ่งคุ้มนะครับรถไฟฟ้า
เล็กครับเล็ก ไอ้ รถเข้ามาใช้ศูนย์บริการ มาเยอะสุดเท่าไหร่
ตอนนี้หกหมื่นครับ
หกหมื่นอ้าวเมื่อกี้พูดไปแล้วแปดหมื่น
โมแล้ว
มีป่ะแปดหมื่นอ่ะ
แปดหมื่นยัง
เฮ้ยมีดิบอกว่ามีดิ
อ๋อมี
อ๋อมีครับ
นึกว่า
กูบอกว่ามีแปดหมื่นแล้วมึงเดินมาบอกมีหกหมื่น โอ้โกหกเลย นี่สวิตกี่กี่หมื่นเนี่ย
ตอนนี้สี่หมื่นโลครับ
สี่หมื่นโลเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนสิ
ตอนนี้อ่าสองหมื่นโลครับ
สองหมื่นโล
อยากถามว่าสี่หมื่นโลเนี่ยรถทำอะไรบ้าง
สี่หมื่นโลก็จะมีเปลี่ยนอ่าของเหลว
อ่ะ
ของเหลวเช่นอ่าน้ำมันเบรก
อ่า
น้ำมันมอเตอร์เกียร์มอเตอร์แล้วก็ อ่า ไส้กรองอากาศแอร์
เสีย
อ๋อ
ตามระยะ
ลูกค้าเสียเงินไหมอย่างเงี้ย
ไม่เสียครับอยู่ใน maintenance ของ
อยู่ใน maintenance
แอตโต้ไม่ต้องเสียตังค์เลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วสองหมื่นนี่สองหมื่นอีกคันนี้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์แล้วก็สลับยางถ่วงล้อให้ลูกค้าสลับยางอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ถ่วงล้อเพราะว่าอยู่ในดีลของที่เลเว่เขากำหนดมาให้
อ่า อ่า อ๋อแล้วอย่างนี้ลูกค้าเสียเงินไหม
อืม
ถ้าสลับยางไม่ถ่วงล้อไม่เสียตังค์ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวจนถึงกี่กี่หมื่นโล
แสนหกครับ
แสนหก
โอ้โห
แสนหกไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ
ไม่จะเรียกว่าคุ้มของคุ้มยังไงล่ะ
อืม
นี้ก็กำลังจะอ่าไล่น้ำมันเบรกครับจะมีเครื่องไล่ของ
ไปไป ไป
ได้น้ำมันเบรก ชิบหายแล้วโอ้เล่นมุก
แม่งไม่ยอมไปวะเฮ้ยกูไล่ไม่ไปเมื่อกี้นี้
เขาเรียกว่าเป็นการ flushing น้ำมันเบรก
ใช่ครับ
อ่า
เปลี่ยนเอาน้ำใช้น้ำมันเบรกเก่าใช้น้ำมันเบรกใหม่ดันน้ำมันเบรกเก่าออกไป
อ่า
อ่าเรียกว่า flushing น้ำมันเบรกแต่ว่าในการ flushing ของน้ำมันเบรกของ byd เนี่ยเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมได้ไหม
ใช่ครับต้องใช้
เพื่อสั่งการให้
สั่งการให้ตัว
มอเตอร์ทำงาน
อ่ามอเตอร์ใช่ครับ
อื
อืม
ม
โอ้โหได้สาระชีวิตเลยวันนี้
อืม แล้วเป็นไงคันนี้เรียบร้อยดี
กำลังครับกำลังจะทำครับต้องต้องใช้เวลา
อ๋อกำลังจะเรียบร้อย
สี่สี่หมื่นโลเนี่ยอยากรู้ว่าเวลาเข้ามา service เนี่ยไม่เสียเงิน เสียเวลาเนี่ยเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
จริงๆจริงๆ
สิบห้านาที
rate เลเว่ให้จะอยู่ที่ สองจุดแปด สองจุดแปด
ประมาณ
ชั่วโมงแต่ว่าทำจริงอ่ะ มันเกิน
อ๋อจริงๆคือทำงานเนี่ยประมาณสามชั่วโมง
ใช่ครับ
สำหรับสี่หมื่นโลเนี่ย
เช็คสี่หมื่นโลสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้อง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 
ต้องนัดไหม
นัดไหม
นัดครับ
นัด
อ๋อถ้าไม่นัดหมายทำไงครับ
ก็อาจจะคิวลูกค้าจะ
แล้วถ้าสองหมื่นโลใช้เวลาเท่าไหร่
อ่าสองชั่วโมงครึ่งครับ
สองชั่วโมงครึ่ง
อืม โอเค
งั้นลูกค้าก็จะเข้ามาก็ต้องนัดไว้ก่อน
ใช่ครับต้องนัดหมาย
อ่ะ
อืมเตรียมเวลามาด้วย
ดูศูนย์บริการแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูสต็อกรถเราหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวลูกค้ารู้หมดมีเยอะ ช่วงนี้มีแต่ Dolphin นะ เยอะมาก
ตอนตอนตอนนี้ Dolphin เยอะมาก Dolphin ขายดีครับผม
Dolphin เข้าเยอะมากแต่ที่มีทั้งหมดตรงเนี้ย
แทบจะมีเจ้าของหมดแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้วเลย
อ๋อมีเจ้าของหมดแล้ว
รอแค่ติดฟิล์ม
อืม
ล้างรถ พร้อมส่งแล้วก็วันเลิกออกรถของลูกของลูกค้าใช่
รับรถของลูกค้า เฮ้ยผมเห็นรถรับมีมีรถรับจอดอยู่คันนึง
รถเอ่อจริงๆอันนี้รถผม
อ๋อ
รถมรดกผมเอง
อ๋อรถมรดกของคุณเองโอ้โหกูไม่มีส่วนร่วมในชีวิตกู
<laughs>
โอ้โหนี่
รถมรถมรดกผม
เดี๋ยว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 คันนี้นะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 จะพาคุณให้คุณแจ๊สพาไปซิ่งรอบหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปนะมีเวลาค่อยพาไปนะ
เออ
อันนี้รถมรดกผมนะผมบอกไว้ก่อน
ไม่ได้เฮียไม่ได้เดินดูต่อครับ
ก็
เอ่อในสต็อกรถเรานะครับ
ก็มีอยู่แค่นี้แหละหมดแล้ว
ก็มีทั้งออโต้
มีคือเรียกแอตโต้
แอตโต้โอ้โหผมก็ไม่ใช่
เออ
ทีมขายรถนะ
แอตโต้สามมีสี่หนึ่งศูนย์กับสี่แปดศูนย์
มีแอตโต้แอตโต้สามสี่หนึ่งศูนย์อ่า
ถ้าเป็น Dolphin มี Standard กับ Extended
อ่า
เอ
แล้วเราก็มีที่นี่นะเราเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะในกรณีที่แบตเตอรี่เนี่ย
อ อืม
มีปัญหานะครับ รถรถ service เราก็มีเอาไปสามารถ
อืม อืม
service ให้ลูกค้าได้เลย
แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะรถ service อ่ะ เพราะรู้ลูกค้าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
รถมีปัญหาไม่ได้เยอะมากเท่าเท่าที่จำเป็นต้องออกไปนะครับแต่ว่าในกรณีที่
อืม
เกิดการต้องใช้งานเนี่ยเราสามารถออกไปดูแลลูกค้าได้ทันที
อืม
ออตโต้กับ Dolphin มันต่างกันยังไง
ออโต้กับ Dolphin มันต่างไงลองดูครับนี่ครับ
มันเป็นไซส์เล็กนะไอ้ Dolphin เนี่ยมันเป็นรถไซส์ประมาณ Honda Jazz ใหญ่กว่า
อ่า
Honda Jazz นิดนึง อืม แต่ถ้าเป็นไอ้
แอตโต้
Atto เนี่ยไซส์มันจะอยู่ที่ประมาณ เอช อาร์ วี ใหญ่กว่า เอช อาร์ วี นิดนิดนิดเดียว
อ่า
อยู่ในอยู่ในอยู่ใน section เดียวกัน segment เดียวกัน อันนี้ segment Honda Jazz อันนี้ segment เอ่อเอช
เอช อาร์วี
อาร์ วี
อ่า
ครับ ของเราก็
ขับ
ประมาณนี้
ขับสนุกไหม
ฮะโอ้โห
ขับสนุกไหม
มัน
ซิ่งซิ่งซิ่งได้เลยปะ
แรง
เห็นได้ข่าวว่าคุณเนี่ยไปหลอกเพื่อนมาซื้อคันหนึ่ง
แรง ฮะ
คุณไปหลอกเพื่อนมาซื้อ
โอ้ย เพื่อนผมมาซื้อประมาณห้าสิบกว่าคันแล้ว
ไม่รู้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพื่อนคุณโดนหลอกเนี่ย
เหรอ
หลอกให้ใช้สองวันปุ๊บซื้อเลยเนี่ย
อ๋อเออ ผมเอาไป เอ่อป้ายยาที่ร้านข้าวมันไก่
ร้านข้าวมันไก่
ร้านข้าวมันไก่ เอาไปใช้แป๊บเดียว กลับมาเอาเลยแทบไม่ทันเพราะว่าเขาใช้ไอ้
แรปเตอร์อยู่
Raptor อยู่
ทนค่าน้ำมันไม่ไหวเขาซื้อรุ่นนี้ครับ
แอตโต้
แอตโต้
สีเอ่อ V-Spec Tuner
อ๋อสี V-Spec Tuner ด้วย
นี่ V-Spec Tuner สีเขียวนี้
สีเออสีนี้เลยอ่า
สีเขียวนี้
ได้แรงบันดาลใจมาจาก อาร์ สามสิบสี่
อืม
จี ที อาร์
จี ที อาร์สามสี่
อ่า
สบายบาย โอเค ของเราก็จบเท่านี้วันนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้วัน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 หน้าพาไปเที่ยวใหม่ครับ
ไปไหนอ่ะ
ใน ซี จี นะครับ
ไม่ไปไหนไกล
ฝากกดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์ด้วย
ใช่ กด subscribe ด้วยครับ
อ่ากดกระดิ่งกระดิ่งกิ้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 ง